สู่คอนเทนต์หลักของเราในวันนี้ เราเนี่ยจะทำตัวนี้กัน ซึ่งตอนแรกอะนะครับ มันก็ตอนแรกอะกะว่าเออใช้รีสัตว์ชมพูไปเลยจะได้จบๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่ะ ไม่ไม่ค่อยออก ถ้าเกิดว่าไม่ออกขนาดนี้เดี๋ยวเราหาตัวของแม็กสองก่อนนะครับ เนี่ย เอ่อ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาที่คุณจะรีสัตว์เลี้ยงนะครับ มันจะต้องใช้ตัวของเพชรอันเทนคิด ประเด็นก็คือ ภาคเนี้ยคุณสามารถกดได้เลยจากหน้าตรงนี้ จ่ายแค่ สามพัน ฟอส ผมก็เลยว่าจะไปดูหน่อยว่าเขาขายกันเท่าไหร่ แล้วแม่งดูราคาขายนะทุกคน กูจะซื้อทำไมเนี่ย ถูกไหม ขายแพงกว่าที่กดหน้าปกติ ทำไปเพื่ออะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจวะ เดี๋ยวเรารีก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค ออกไปหมด รอบแรกไป โอ้โห โอ้โห หนักเชื่อคือเลทอะมัน เลทอะผมคำนวณไม่ดีแล้ว มันไม่จำเป็นต้องมีเทศเลี้ยง โอ้โห ทุกคน ยับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองรีปกติทีนึงสิ เออ เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย แม็กเลด ตายห่า ชีวิต แม็กเลด โอ้โห สี่แล้วนะ โอ้โห ดูมันออก มันจะออก แม็กเลดสองรูได้จริงๆเหรอวะเนี่ย อือหือ คีเลดไม่เอา หนึ่ง สอง โอ้โห ไอ้เหี้ย ทำไมไม่มารูที่สอง อืม เอาใหม่ แม็กเลด โอ้ย จบแล้ว แม็กเลด ฮัลโหล โห แม็กคีดาเมจออกดีด้วย จบแล้ว ดีครับ วันนี้มีพานลงดันไหม ไม่เล่นกิจกรรมเหรอครับ ผมว่าฟาร์มกิจดีกว่านะ โอ้โห ตายแล้วทุกคน โอ้โห เฮ้ย ผมต้องเตรียมเพชรเท่าไหร่ มาถึงจะอยู่อะ แม็กสองอะ เชี่ยดูดิ โอ้โห ตายแล้ว ซื้อของฟาร์มไปแล้วนะ มันเปิดจนหมดได้อยู่ โอ้โห โอ้ ไอสัตว์ เกิน ไม่ใช่แล้ว ไหนวะ โอ้โห แม็กเลด โอ้โห แม็กเลดสอง คุณดู โอ้โห ดูดเลือด หนึ่ง โอ้ย อีกห้าแถว ต้องออกแล้วนะ สองอะ ขออีกคลิก โอ้ย ออกดิ แม็กเลด เออ โอ้ย จบ ไอ้ตาเอ้ย แม็กเลดสองแล้ว ขออีกแม็กได้ไหม อ๋อ แม็กเลดสองแล้วทุกคน มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้นี่แม็กเลดสองรูมาแล้วนะครับ เออ โดนไปเท่าไหร่วะ จากห้าหมื่นห้าโดนไปสี่หมื่นห้าแล้วก็หมดไม่เยอะนี่ ก็หมดไม่เยอะนะ อ่ะ ทีนี้นี่ครับ ผมมีรีสัตว์ชมพูอยู่เนี่ยที่ฟาร์มมาจากกิจก่อน เดี๋ยวเราจะจิ้มที่เราไม่ใช้นะครับ ไอ้นี่เอามาทำแมวอะไร เอ่อ ป้องกันก็ไม่เอาครับ กากเหลือเกิน นี่ก็ไม่เอา ไม่เอา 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 เจ็ด เจ็ดอันนะครับ จากสิบห้า รีออก ปั๊บ ไปกันต่อ นะครับผม ไปกันต่อ กดอีกที โอ้โห แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยหนักกว่าเมื่อกี้อีกนะ ดูดลงดูดเลือดเนี่ยมันยังพอได้ใช้ ไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย โอ้โห อะไรนะ มาถึงก็โดนขิงแม็กสองเฉย โอ้โห พี่ชาย มันต้อง มันก็ต้องมีลงทุนกันบ้าง เฮ้ย แม็กอะต้องออกแล้ว รีมานาออกมานา พระเจ้าช่วย ขออีกคลิก โอ้โห ดู ไอ้ แม็กสามอยู่ไหนอะหลู โอ้ ไอ้เดฟเลดอะมัน มัน มันยัง มันยังโอเคนะ สำหรับผมอะเดฟเลดมันยังโอเค แต่อันเนี้ย นี่ นี่ ไม่โอ กดอีกทีดิ โอ้ย มีน้ำเมจ โอ้โห หนักเลย โอ้ย เชี่ยนี่ ไม่ได้ใช้เลย โอ้โห กันกระเด็น คีดาเออ คีดายังดีคีดายังดี คีดายังดีผมเหลืออีกแปดอันทุกคนผมเหลืออีกแปดอัน แปดอันสุดท้ายนะครับ เอาไอ้ drop เงินออกมานาออกไอ้นี่ออก มิน damage เอาออกการกระเด็นออก โดนไปอีกห้า ปั๊บ มา อีกห้าช่อง ได้ไหม คลิกแรกโอ้โห drop สองรู เหนื่อยใจจริง โอ้โห มาอีกแล้ว มานะ เจ้าเดิม ของแม็ก ทีดาเออไม่แย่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  ไม่แย่ อีกคลิกโอ้โห อีกชื่อแม็กเลดสักรูได้ไหม โอ้โหดูเลือด สุขใหญ่ดูเลือดโอ้ยสามอันสุดท้าย นะครับ สามอันสุดท้ายเจ็บปวด ไอ้นี่ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา นี่ก็ไม่เอาโอ้โหเดี๋ยวดิ จะเก็บ เก็บมานาไว้แล้วกัน <laughs> เก็บมานาไว้แล้วกัน อย่างน้อยมันยังมีประโยชน์เวลามอนหัก อ่ะ มันมีแค่สามอันไง หมดแล้วใช่ไหมเออหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วจริง จะ สิบห้าอันนะครับผมจะได้ Maxrate สามไหม คลิกแรก โอ้โหมานาซ้ำ เบดเดอร์ตัวนี้จะไม่ขาดมานาอีกต่อไป มานากูเกินพันห้า กดอีกที โอ้โห add damage สิบหน่วย แรงขึ้นสิบหน่วย ที่สุดท้ายไม่ค่อยหวังเลยว่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยแม็กสาม แม็กสามว่ะพี่ชาย ไอ้ แม็กสามว่ะทุกคน เฮ้ยเอาโค้ดไปหมดเลยเอาโค้ดไปหมดเลยเอาโค้ดไปหมดเลย เอาโค้ดไปหมดเลย หมดแล้วนะโค้ดอะ